สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีดอกแล้วนะครับ เริ่มติดดอก นะครับ เพราะว่าวันนี้เรามา ทำการเก็บน้อยหน่านะครับ นี่น้อยหน่า น้อยหน่าปีนะครับ แล้วก็มาดูดอกทวาย นะครับเรียกว่านอกฤดู ก็ ดูเหมือนจะติดดีนะครับ ติดดอกนะครับ แต่ว่าดอกก็ ดำ หล่นนะครับ วิธีแก้ก็ สาหร่ายนะครับ อาจจะช่วยท่านได้ นะ สังเกตดูว่า ดอกก็ค่อนข้างที่จะดำหน่อยนะครับ นี่ครับน้อยหน่าก็แก่แล้วนะครับ เริ่ม พอได้นะครับ นี่ครับ ดอกก็ดอกใหญ่แล้วนะครับ ก็ติดทุกตอนะครับ ดอกอะ แต่ว่าจะอยู่ไม่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ครับ หนึ่งตอต้องมีประมาณ3 ถึง 4 ดอกนะครับ สังเกตดูนะครับ อยู่ไม่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง นี่ครับ ติดทุกตอนะครับ ดอก ตัดเท่าไหร่ติดเท่านั้นนะครับ ดอกนะครับ นี่ครับ ก็มีเพิ่งเริ่มแล้วก็เริ่มบานแล้วนะครับ นี่ครับ พาดูดอกน้อยหน่า มาเก็บน้อยหน่าครับวันนี้ นี่ครับ เห็นดอกนะครับ ชัดแจ๋ว ติดทุกตอ ดอกนี้ติดทุกตอนะครับ ก็คลิปนี้เราก็ พามาดูนะครับ อัปเดตน้อยหน่านะครับ ติดดอกแล้วนะครับ ที่ตัดถวายไว้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ